เอาละครับทุกคนสวัสดีครับคุณผู้ชมท่านนะครับวันนี้อยู่กับผม MaiGG นะครับวันนี้เรามาอยู่กับ Minecraft One Piece รีวิว Mod ใน อี พี สุดท้ายของเรากันแล้วนะครับ ใน อี พี นี้นะครับทุกคนเราจะมารีวิวห้าผล ห้า หก ผลสุดท้ายนะทุกคน นั่นก็คือผลแรกของวันนี้นะครับเราต้องหยิบอันนี้ออกมาเลยทุกคนเห็นอันนี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าเขาคือใครนะครับ เขาคนนั้นก็คือ คอกโคไดนั่นเองนั่นคือผลทรายนั่นเองนะครับผลสุนะสุนะนะครับผลทรายของคอกโคไดอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับตอนนี้ทุกคนก็เป็นอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดหมดแล้วครับเพราะว่าเขายกเลิกระบบเจ็ดเทพโจรสลัดกันไปแล้วนะครับถ้าเกิดเป็นการ spoil ใครก็ต้องขอโทษด้วยกันนะที่นี้นะครับเราไม่ได้ตั้งใจ spoil นะเพราะว่า One Piece ตอนใหม่ออกมาแล้วเราก็เลยคิดว่าทุกคนน่าจะได้ดูกันแล้วเราก็เลยกล้าพูดนะครับแต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคนก็ไปหาดูเอานะทุกคน เอาละครับมามาดู skill แรกกันเลยดีกว่านะทุกคน skill แรกก็คือดาบทรายนะครับแต่ว่าเราจะต้องหาคนมาลองยาก่อนเพราะนั้นเราจะออกไปแถวๆดินแดนหิมะดีกว่าเพราะว่าแถวนี้เราเล่นกันจนแบบเละไปหมดแล้ว ดูสิทุกคนดูสภาพสิ โคตรเละเลย เอ้ยไม่ใช่ดาบทรายแล้วทุกคนเป็นรูปดาบแต่เปลี่ยนพื้นที่เป็นทะเลทราย เอ้ยเราจะไปให้ดินแดนหิมะกลายเป็นดินแดนทะเลทรายของเรากันนะ เหมือนเป็นการเปลี่ยนไอ้นั่นนะทำลายพวกหินหึงอะไรให้เป็นทะเลทรายพลัง skill ของคอกโคไดอะทุกเห็นไหม ใช่แล้วก็น่าจะเอาทรายมาใช้ได้ skill ที่สองเป็นพายุทรายนะครับ ไหนอะชัมเบิล ชัมเบิล ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จะมีอะไรเกิดขึ้นไหม เราจะต้องน่าจะตีตัวอะไรก่อนนะทุกคนนะ ใช่ทุกคนเป็นพายุทรายที่ถ้าเกิดถืออันเนี้ยของของคอกไดมันจะมีพิษด้วยทุกคน อันนี้เป็นอาวุธพิเศษของคอกไดนะ ต่อไปเป็นบูมเมอแรงทรายใน skill ที่ เอาเดี๋ยว skill นี้อีกรอบดีกว่าเผื่อทุกคนเห็นไม่ชัดนะ ต้องลองมือเปล่าทุกคนโอเคดู พายุทรายมันก็จะดันขึ้นไปอย่างนั้นแล้วก็จะ ร่วงลงมานะคนสำหรับคนที่นี่ก็อาจจะตายได้เลยนะครับต่อไป skill ที่สามนะครับบูมเมอแรงทรายนะครับ เห็นไหมครับจะเป็นการเปิดบูมเมอแรงทรายทำให้ slow นะครับ ไปอีกที่หนึ่งนี่นะครับทุกคนต่อไป skill ต่อไป skill ที่สี่นะครับ ไม่แน่ใจคือ skill อะไรครับ เหมือนเป็นการแบบทรายรวบปุ๊บแล้วก็ตายเลยทุกคน แบบแบบมีพวกเราให้ลองเยอะอีกเยอะทุกคนอีกหลายตัว ลอง skill ที่สี่อีกรอบนะครับ skill นี้จะเป็นการกดแล้วเข้าไปตีนะไม่ใช่ skill โจมตีระยะไกลก็ไม่ก็น้อยนะคน แต่ตัวนี้ไม่ตายใส่เลือดจะเยอะต่อไปทุกคนนี่ skill ที่แบบ ไม่รู้จะเจ๋งหรือเปล่าปราสาททรายทุกคน skill ที่ห้าปราสาททราย โอ้ skill นี้จะเป็นการ skill สร้างแบบทรายมาทับของพวก monster ที่อยู่ในระยะใกล้เคียงนะทุกคน ใช่ไหม ลองเดี๋ยวเราจะลองดูตรงบริเวณแถวๆนี้ ถ้าเกิดเราหันหน้าไปทางนี้ไอ้สามตัวนี้จะต้องโดนนะทุกคน มาลองดู skill ที่ห้าปราสาททราย ใช่ทุกคนไม่ใช่ว่าเราเล็งตรงไหนเราจะไอ้นี่ได้เรามาลอง skill ที่หกกันใหญ่เดี๋ยวค่อยกลับมาลอง skill ที่ห้า skill ที่หก อะไรอะ ทำอะไรอะ คืออะไรวะ โอ้เป็นการเปลี่ยนดินแดนให้เป็นทรายดูด เฮ้ยเราว่า skill นี้โกงนะเราสามารถใช้ทำฟาร์ม monster ได้เลยนะ ทำฟาร์มแบบดักพวก monster อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันจะดูแจ่มมากอะ แต่เป็น skill ที่ lag พอสมควรเลยนะทรายดูดเนี่ย มาทุกคนขอลอง skill ที่ห้าปราสาททรายใหม่ถ้าเล็งแบบนี้ คนมันก็จะเล็ง monster ที่อยู่ในระยะใกล้เคียงอยู่ดี ไม่ได้มีประโยชน์อะไรไม่ได้ไม่ได้แบบไอ้นี่ไหม เราขอขออีกรอบนะขอ skill ที่หกอีกรอบ ทุกคนดูดูบริเวณนี้นะจะกลายเป็นทรายดูด โอ้ยแหลกแหลกละ นี่ทุกคนมันกลายเป็นบ่อทรายดูดขนาดใหญ่คือถ้าเกิดเป็นคนปกติไม่น่ารอดนะทุกคนถ้าไม่ลงไปลึกอะ ไม่รู้โอ้ยทรายดูดมันลงไปด้านล่างเลยไม่รอดหรอกบักตายเอ้ยไอหัวติดตายก่อนทุกคน skill สุดท้ายนะครับ skill ที่เจ๋งคอกก็ได้นะครับ ที่จริงตอนนี้คอกก็ได้ก็เหมือนอยู่ในกลุ่มลูฟี่ถ้าทุกคนคิดว่าถ้าลูฟี่ถูกทหารเรือจับคอกก็ได้จะมาช่วยลูฟี่ไหมครับแต่ผมว่าเราในระดับลูฟี่อยู่แล้ว ผมว่ายังไงก็ช่วย skill ที่เจ็ดทุกคน คืออะไรครับ โอ้ เป็นเหมือนระเบิดทรายพายุทรายขนาดใหญ่ทุกคน มันรุนแรงมากเลยทุกคนเออเดี๋ยวเราไปดูผลต่อไปกันเลยดีกว่าไหมทุกคนน่าสนใจไป สำหรับผลต่อไปนะครับ คือผล โกโรโกโรนะครับ ผลสายฟ้าของ ของใครรู้ไหม ของมหาเทพทุกคน มีของให้เล่นไหมของคนเนี้ย อันนี้หรือเปล่า น่าจะอันนี้นะทุกคน ของมหาเทพนี่เราถือให้ดูเลย ทุกคนคิดว่ามหาเทพคนไหนคิดเลยไม่ต้องคิดหรอก โถมหาเทพหยิบของมาขนาดนี้แล้ว นั่นก็คือท่าน God เอเนล ตอนนี้กลายเป็น God เอ ใหม่แล้วใช่ไหม เพราะเราคือ God เอเนล กันผลสายฟ้าก็เป็นผลหนึ่งในถ้าเกิดไปเล่นใน Roblox ก็เป็นหนึ่งผลที่คนชอบเล่นนะทุกคน มีความขี้โกงใน ทีหนึ่งเลยแต่ผมว่าสำหรับผมนะผลมังกรของไคโดกับ ผลเออสายผลเออทรายของเขาเข้าใจเป็นผลที่โกงนะใน Roblox นะ skill แรกทุกคนโอ้โหถ้าไม่น่าเวทนาเลย warp เหรอ เจ๋งมาก เอ้ยโยนโยนกระบองทิ้งได้ไง เก็บกระบองเก็บ ลอง warp ลอง warp โอ้แจ่มนี่ทุกคน แต่เสียดายว่าบินโอ้ตรงนี้แหลกนะ อะไรอ่ะ คืออะไร warp หนีดีกว่าแหลก โอ้ทุกคนทุกคนตะลึงเราตะลึงมาก ฮิปหาย สายดูด โอ้ทุกคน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  โดนสายดูดแล้ว สุดยอดอุ้ยเป็น skill ที่โคตรโคตรโคตรสะบึมหึมโคตรขี้โกงโคตรแย่ ลองดูนะ พอโหลดสีเหลืองเต็ม ตาย ยังไงก็ตายแล้วก็มี skill warp แต่ skill warp ท่าหนึ่งมัน delay เร็วนะไม่มี damage อะ น่าจะเป็น skill ที่ใช้เคลื่อนที่ไปตามแบบเรือได้ดีแต่ถ้าในทะเลแบบไม่เห็นอะไรเลยมันก็ warp ยากมันต้องมีเกาะมีอะไร ต่อไป skill ที่สามทุกคน ยังเหลืออยู่ อะไรวะโหลดอีกแล้ว ว่าต้องมีอะไร lag ๆอีกแน่เลยทุกคนดูกัน จุด อีกนิดนึงครับทุกคนเตรียม delay ปุ๊บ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 ห้าสี่สามสอง เอ้ยอันนี้ไม่ค่อย lag ว่ามันเป็นการรวบสายฟ้าเว้ย แถม delay เร็วด้วยนะเฮ้ยทำไม skill เอเนมัน delay เร็วอย่างเงี้ย อ่าดูดูดูอีกรอบแต่ว่าเวลามันโหลดโจมตีมันโหลดช้ามากเลยนะ มันจะเป็นการรวบไอ้สามตัวนี้จะตายทุกคนไม่น่ารอด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ รวบ โอ้เป็นการปล่อยบอลตอนแรกทำไมเราเห็นตรงนู้นไปเห็นการรวบวะ ต่อไปเป็น skill ที่สี่นะครับ ทำอะไร โอ้โอ้ช็อตเป็นการช็อตบริเวณคนรอบข้าง บริเวณรอบข้างทุกคน เป็น skill ที่ขี้โกงอีกแหละ เฮ้ยเพื่อนเพิ่งเห็นได้มันเปลี่ยนเป็นต้นไม้ทรายไปเลยอะ ต้นไม้ทรายดูดอะทุกคน เหมือนมีคนจะโดนดูดอยู่นี้ใช่ไหม เห็นดาบแวบๆอยู่ ขอลอง skill นี้หน่อยสิสหาย ตายไปในทีเดียวครับ ใน skill ต่อไปน่าจะเป็น skill ฟ้าผ่า skill ที่ห้าทุกคนมาลองดูกัน ฮึบ อ้าวไฟช็อตเหรอเป็น skill ไฟช็อตเหรอแต่เราคิดว่า skill สุดท้ายนี่น่าจะโกงสุดทุกคน skill ห้าอีกรอบนึง โอ้ทีเดียวตาย ดู skill ที่หกกัน skill ที่หกพร้อมกด กูว่าแล้ว skill เหมือนไอ้นั่นเลยก๊อปท่ากันมาเลยแค่มีเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วมีเอฟเฟกต์ไฟไฟเปลี่ยนจากเอฟเฟกต์ไฟเป็นเอฟเฟกต์สายฟ้าทุกคนสำหรับก็อดเอเดลก็มีประมาณนี้ทุกคนก็อดเอเดลก็โดนลูฟี่กระทืบไปแล้วแล้วก็ไม่มีบทของเขากลับมาอีกเลยครับ ทั้งที่เบอร์มี่ขึ้นเกาะท้องฟ้าแต่ก็ไม่เจอก็อดเอเดลโอเคครับสำหรับผลต่อไปนะครับนั่นคือ โมคุโนโมคุโมคุนะครับผลควันของสโมเกอร์มีอาวุธของเขาอยู่แต่ว่าไม่ได้มีผลอะไรมากหรอกมั้ง ใช่ไหม มา มาดูกันครับมีกี่ skill เยอะอยู่นะคนสโมเกอร์ก็เป็นผลในผลที่เคลือบฮาคิโจมตีได้นะแต่ว่าไม่รู้ว่า เออถ้าเราไม่มีฮาคิใช้ skill พวกนี้ได้หรือเปล่านะ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเปลี่ยนร่างกายตัวเองให้เป็นควันได้เพราะนั้นเดี๋ยวลองทีละ skill เลยเดี๋ยว นี่มีลุงอยู่ skill แรก เป็นการดึงด้วยควันโอ้การจับ skill ที่สองเหมือนเป็นการผลักด้วยควันหรือเปล่าแล้วก็มีการติดสถานะด้วยครับทุกคน โอ้เป็นการติดสถานะป่ะ skill สาม เอ้ยเอาดึงก่อนดึงดึงขึ้นมาเอ้ยลุงสวัสดีอ่ะลุงตายไปแล้ว เดี๋ยวเราเราขอดึงพวกพวกนั้นขึ้นมาสักตัวก่อนนะ มานี่ เออ มาอีกตัวหนึ่ง เราจะจับกุมโจรสลัด อืมตาย skill นี้ เอ้ยตายอยู่ skill ที่เนี้ย skill ที่สามไป โอ้พุ่งตัวเองเป็นจรวดทุกคนโอ้ อือ เหมือนเป็นการพุ่งเป็นควันไปใช่ไหมขอลองนะอันนี้ขอลอง บินไม่ได้นะ หมายถึงทำไมเนี่ย อ๋อเป็นการเหมือนพุ่งไปแรงๆมาดู skill นี้กันเดี๋ยวทุกคน skill ที่สี่เราคิดว่า skill ที่สี่น่าสนใจ skill ที่สี่ อะไรอะ คืออะไรฟะ ลอง skill ที่สี่ ต้องหามอนต้องหามอนมาลองใช่ไหม ลองดู รอแป๊บนึงนะครับมัน delay แป๊บๆนะทุกคน อาจจะไม่ค่อยพูดเพราะต้องคิดงงๆกับ skill อยู่ skill อยู่บางครั้ง skill สี่ ทำอะไรอ่ะ อ๋อทำให้ติดสถานะรอบด้านนะเหมือนเป็นการจับกุมเหมือนที่สโมเกอร์ควันไปคุม พวกบาร์กี้ไว้ทุกคนตอนนี้ รู้สึกจะเป็นพลเรือโทแล้วใช่ไหมสโมเกอร์น่าจะเป็นพลเรือโทแล้วต่อไปนะครับ skill ที่ห้าเดี๋ยวทุกคน โอ้เป็นการโจมตีรัวๆเฮ้ยสโมเกอร์ต้องบินได้ใช่ไหม ถูกไหม เราคิดว่าสโมเกอร์บินได้นะทุกคน โอเค สำหรับสโมเกอร์ก็น่าจะมีประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวไปดูผลต่อไปเลย โอเคครับทุกคนสำหรับผลต่อไปนะครับเป็นผลแสงนะครับสายโลเกียเหมือนกันนะครับของ คิซารุนั่นเองทุกคนหนึ่งเออยังไงเมื่อกี้ไงก็เป็นเขาเรียกอะไรไงถ้าเกิดอาไคนุเป็นหมาแดงใช่ไหมนี่ก็เป็นลิงเหลืองส่วนอาโอคิก็จะเป็น เอออะไรก็ไม่รู้ทุกคน จำไม่ได้แต่จำได้ว่าฟูจิโทระเป็นเสือม่วงแล้วก็ เคียวอะไรเป็นกระทิงเขียวทุกคน ชื่ออะไรสักอย่าง พลเอกคนใหม่อ่ะ มาดูกัน พุบท่าแรก กระจกยาตะ ท่านี้คือกระจกยาตะนะทุกคน กระจกยาตะ เป็นการเล็ง กระจกยาตะนั่นแหละทุกคนเป็น skill วับวับวิ่งวิ่ง ต่อไปนะทุกคนท่านี้คือสร้อยไข่มุกยาซาคังินะครับทุกคน ก็อาไคนุมันเป็นแบบมาจากเทพองค์หนึ่งนะทุกคนที่มันมีทั้งกระจกเป็นผู้ถือกระจกจกยาตะและผู้ถือสร้อยไข่มุกยาซาคังิทุกคนเป็นเทพจากตำราเออเป็นเทพของญี่ปุ่นแต่เราจำชื่อเทพไม่ได้นะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นดาบ อันนี้น่าจะเป็นอะไรสักอย่าง อ๋อเหมือนคล้ายๆแบบตีนที่เตะไปทุกคนอันนี้เป็นดาบแสงนะ ซึ่งเราคิดว่ามันก็มี damage เหมือนดาบทั่วไปเท่าเทียบเท่ากับดาบเพชรไม่ก็ดาบเหล็กทุกคนดาบเหล็กเออพูดผิด อันนี้น่าจะเป็นแบบแบบยิงที่ชี้แล้วก็ยิงปิ้ว ตุ่มเห็นไหม อันนี้เป็นไข่จะเทียบกับสร้อยไข่มุกยาซาคางิเราคิดว่าสร้อยไข่มุกยาซาคางิแรงกว่านะทุกคน ต่อไปเป็นท่าที่ห้าเราไม่แน่ใจเป็นท่าอะไรนะ ไอ้เฮ้ยมันมีดาวน์โหลดมันมีโหลดโหลด คืออะไรวะ มันเป็นการแบบให้เขาโจมตีเราไม่เข้าหรือเปล่าเหมือนคล้ายๆพวกกายาเหล็กกายากระดาษอย่างเงี้ยป่ะ น่าจะใช่นะทุกคนแต่ไงมันก็เป็นสายโลเกียวแล้วพวกนี้ถ้าไม่เคลือบฮาคิก็ตีไม่ตายตีแล้วไม่ตายอยู่ดีทุกคน เราไปดูผลต่อไปเลยดีกว่าสำหรับผลต่อไปนะครับคือผล เอ่ออะไรนะ ผล ฮิเอะฮิเอะทุกคนผลน้ำแข็งของ อา โอ คิยิมาแล้วนี่ไงล่ะคุณพลเรือเอกคนคนอีกคนหนึ่งของเรานะคน มาลองดูท่ากันนะว่ามีเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าเราชอบนะของ ของ อา โอ คิยิ เฮ้ย เหมือนท่าจะไม่เหมือนที่เราเคยเจอด้วยทุกคน แต่ทุกคนอาจจะเคยเล่นมอดนี้ไปแล้วก็อาจจะรู้แต่เรายังไม่รู้นะทุกคนเราเปิดประสบการณ์ใหม่มากเลย พึบ หนึ่งสอง มันเป็นกระเหมือนเป็นกระสุน กระสุนน้ำแข็งนะทุกคนอย่าลองดูลองดู กระสุนน้ำแข็งตอนนี้ฉันไม่ใช่ทหารเรือแต่ฉันคือโจรสลัด ให้สอง มีการโหลดมีการโหลด มีการโหลดโหลดอะไรครับ โหลดอะไรโอ้เปลี่ยน ดินแดนเป็นที่น้ำแข็งใช่ไหม โอ้ย แต่จริงๆมีอะคะ มีเอาคีก็สบายเอ้ยมีเออใช่มีเอาคีก็สบายนะมันเดินไม่ต้องคาบรองเท้าเดินน้ำแข็งมันสามารถเดินน้ำแข็งได้ skill สองรอบเราจะเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้ให้กลายเป็นหิมะให้หมด เออเป็นไงล่ะต่อไปนะครับเป็น skill ที่สามเหมือนเป็นการแบบกรงน้ำแข็งหรืออะไรหรือเปล่า โอ้เนี่ยทุกคนเป็นกรงน้ำแข็งจริงด้วยสมมติถ้าเราอยากเลี้ยง monster เราใส่ name tag ให้มันนะทุกคนเอ้ย ลุงอยู่ตรงนี้ไปก่อนเลย ลุงต้องโดน ปูอยู่ไหนปู ต่อไปนะครับเป็นดาบน้ำแข็ง ปูปูต่อไปเป็น มันจะโดนข้างบนเปล่าวะ งั้นฆ่าปูเลยดีกว่า เออ รู้ตายปู เอ้ยแต่เรามีข้อสงสัยอันหนึ่งนะว่ามันสามารถทำลาย bedrock เลยป่ะ เคยสงสัยกันไหมทุกคน ว่าน้ำแข็งสามารถทำลาย bedrock ได้หรือไม่ skill สาม โอเคเรารู้อย่างหนึ่งแล้วว่ามันทำลาย bedrock ไม่ได้ กลายเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วต่อไปทุกคนเป็น skill ที่ห้านะเป็น skill ที่ห้า เปลี่ยนมือก่อน skill ที่ห้า ปุ๊บ เหมือนจะเป็นกรงน้ำแข็งหรือเปล่าใช่ไหมเราต้องลองต่อยทหารเรือดูสักคนนะทุกคน ไม่รู้ต่อยตัวที่อยู่ในน้ำเอ้ย ต่อยที่ตัวที่อยู่ในน้ำจะมีประโยชน์ ใช่ทุกคนมันจะเป็นกรงน้ำแข็ง ต่อไปเป็นนกน้ำแข็ง skill เฮ้ยเฮ้ยนกเท่นกเท่ทุกคนดูดูดู เออนานด้วยต่อไปเป็น skill เจ็ดเลยเดี๋ยวเราไปดู skill ที่เจ็ดก่อนแล้วค่อยย้อนกลับมา อุกกาบาตน้ำแข็งเหรอใช่ไหม ตุ้ม โอ้จะทำให้ติดแช่แข็งน้ำแข็ง skill ที่หก เก็บ โอ้จะปล่อยเป็นอินซีไปเลยทุกคนแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นใช่อะเอาคีต้องเป็นอินซีฟ้าแน่ๆหมาแดงลิงเหลืองอินซีฟ้าอย่างเงี้ยคงไม่ใช่หมาป่าน้ำแข็งหรอก ใช่ไหมมันคงไม่ใช่ใช่ต่อไปเรามาไปดูผลต่อไปเลยเดี๋ยวไป โอเคครับวันนี้อันนี้คือผลสุดท้ายของวันนี้ทุกคนผลของเอสเอสมาคีหรือผู้ใช้คนปัจจุบันคือซาโบนะคน รองหัวหน้าของกองทัพปฏิวัติใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ใช่ทุกคน เอสคือผู้ใช้เก่าที่ถูกอาคาอินุฆ่าไปนะคน skill ของเอสนะก็มีเยอะนะคนและผลนี้น่าจะทำให้บินได้ด้วย แล้วก็มี skill ค่อนข้างเยอะนะถึงเจ็ด skill เลยพอ หลังๆเนี่ยเหมือนจะมี skill เยอะมากทุกคนมาดู skill แรกนะคนหมัดอัคคี นี่คือ skill หมัดอัคคีนะครับตัวที่สองก็คือ กระสุนอัคคี แล้วก็เป็น ราชันเพลิง อันนี้คือท่าราชันเพลิงนะทุกคน มันคือท่าราชันเพลิงครับต่อไปก็ หิ่งห้อยอัคคี แล้วก็ กางเขนอัคคี เดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบนะคน เอาไหม ปืนอัคคี มันก็ skill เหมือนมันปืนยายี่ของลูฟี่แล้วก็ราชันเพลิง ต่อไปทุกคนเอ้ยหรือว่าอันนี้แค่บอลเพลิง อันนี้กางเขนอัคคีนะคน ไม่เห็นนะไม่เห็นเอฟเฟกต์ของกางเขนอัคคีไป เออทุกคนอันนี้น่าจะทำให้บินได้ก็คือท่านี้แหละทุกคน มาดูนะ skill ที่หก ไม่มันเป็นการพุ่งมากกว่าสรุป mod นี้มันไอ้ mod ต้นนี้มันมีผลมันมีการบินเหมือนอันอื่นได้ไหมต่อไปทุกคน skill ที่เจ็ดน่าจะเปลี่ยนให้ตัวร่างตัวเองเป็น โล่ไฟทุกคน นั่นอีกฝ่ายน่าโจมตีเราไม่ได้ถ้าเรายังมีโล่ไฟนี้จริงๆมันเป็นสายโลเกียถ้าไม่เคลือบอาคีก็ตีเราไม่ได้ มัดอาคี ราชันเพลิง ก็จะมี skill ประมาณนี้สำหรับเอสมาอาคีนะทุกคน ก็เราคิดว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราไว้แค่นี้ก่อนแล้วเจอใหม่คลิปหน้าคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วจะเป็น mod อะไรต่อไปใครอยากให้ mod อะไรก็มากันได้เลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ